ลุ้นเปิดเก็บตกคนละครึ่งรอบ 4 เดือนหน้า วันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 หลังจากที่กระทรวงการคลังได้เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบที่ 3 ไปเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับกลุ่มตกหล่นจากการลงทะเบียนรอบ 2 จำนวน 7.2 แสนสิทธิ์ เนื่องจากมีประชาชนไม่ไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ภายใน 14 วัน นางสาวสุภัค ชัยวรรณ รองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสคส.เปิดเผยว่าแม้ว่าการลงทะเบียนรอบ 3 จะครบจำนวนแล้ว แต่กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติของประชาชน พร้อมส่ง SMS ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ภายใน 3 วัน และเมื่อได้รับ SMS แล้วต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หากเลยเงื่อนไขที่กำหนดก็จะถูกตัดสิทธิ์ร่วมโครงการ ดังนั้นหากนับเอาวันที่ 20 พฤศจิกายน เป็นวันส่ง SMS ให้กับผู้ลงทะเบียนรอบ 3 ประมาณวันที่ 3 ธันวาคม ก็จะทราบว่ามีประชาชนที่สละสิทธิ์โครงการคนละครึ่งรอบที่ 3 กี่ราย เพื่อรวบรวมตัวเลขและนำมาเปิดลงทะเบียนรอบที่ 4 ส่วนการจัดทำโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะมีความชัดเจนและเสนอให้สบส.พิจารณาได้ในสัปดาห์หน้า เน้นช่วยลดค่าครองชีพแก่คนชนชั้นกลาง และกระตุ้นยอดขายให้ร้านค้ารายย่อย ส่วนอีกโครงการเป็นการเติมเงินของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 14.5 ล้านคน ทั้งนี้กระทรวงการคลังกำลังพิจารณารายละเอียดว่าจะขยายหรือเพิ่มสิทธิ์คนละครึ่งออกไปแค่ไหน เพราะต้องรอหารือระดับนโยบาย รวมถึงการใช้งบประมาณด้วย ด้านนายพุทธิพงษ์ ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES เผยความคืบหน้าที่มีการประกาศขายข้อมูล ผู้ใช้ Lazada ไทยกว่า 13 ล้านรายชื่อ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าข้อมูลที่ปรากฏเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล วันที่ทำธุรกรรม จำนวนเงิน ช่องทางการขาย ซึ่งปรากฏหลายช่องทาง เช่น Lazada Facebook Line Shopee และอื่นๆ และเป็นข้อมูลในปี 2561 นอกจากนี้ทางกระทรวง DES ได้ตรวจสอบกับ Lazada ประเทศไทยแล้ว โดย Lazada ยืนยันว่าข้อมูลข้างต้นไม่ได้รั่วไหลออกไปจากระบบของ Lazada และ Lazada อยู่ระหว่างการสืบหาต้นตอและตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลข้างต้น โดยต้นสัปดาห์หน้าได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ของ ETDA คณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ Shopee Lazada รวมถึงผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซทุกแพลตฟอร์ม มาหารือร่วมกัน เพื่อหาแนวทางการป้องกันรั่วไหลของข้อมูลบริโภคและป้องกันถูกแฮกเกอร์ล้วงข้อมูลนำไปขายและอาจนำไปใช้ในทางที่ไม่เป็นผลดีในอนาคตต่อไป คนละครึ่งรอบ 3 รีบโหลดเป๋าตังใช้จ่ายภายใน 14 วันก่อนถูกตัดสิทธิ์ กระทรวงการคลังแนะผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 3 หากได้รับ SMS ยืนยันแล้วให้รีบใช้จ่ายผ่านเป๋าตังภายใน 14 วัน นายพรชัย ฐีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งว่า สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 และได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์แล้ว ขอให้รีบติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง พร้อมยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย โดยขอให้เริ่มใช้สิทธิ์ในการใช้จ่ายโดยเร็ว ภายใน 14 วัน นับจากวันถัดจากวันที่ได้รับ SMS แจ้งรับสิทธิ์ เพื่อให้สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 โดยกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทย ได้มีการติดตามและตรวจสอบพฤติกรรม หรือธุรกรรมที่ผิดปกติ โดยได้ระงับสิทธิ์การใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน และระงับการใช้จ่ายเงินให้แก่ร้านค้าที่มีพฤติกรรมเข้าข่าย กระทำผิดหลักเกณฑ์ หรือเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการนำส่งข้อมูลหลักฐาน การกระทำความผิดให้แก่กองบังคับการปราบปราม กระทำความผิดเกี่ยวข้องอาชญากรรม ทางเศรษฐกิจ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อใช้สำหรับการสืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จึงขอความร่วมมือประชาชนและร้านค้าให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการ และอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนตามโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆ ที่เป็นการดำเนินการผิดเงื่อนไข โดยไม่มีการใช้จ่ายซื้อสินค้าจริงอย่างเด็ดขาด เพราะอาจตกเป็นเหยื่อในการสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิด ซึ่งจะมีโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปด้วย ทั้งนี้ข้อมูลณวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 เวลา 12 นาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 8.5 แสนร้านค้า และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน 9,493,942 คน โดยมียอดการใช้จ่ายสะสม 28,609 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย 14,599 ล้านบาท และภาครัฐร่วมจ่ายอีก 14,010 ล้านบาท ซึ่งจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ กรุงเทพมหานคร สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และเชียงใหม่ตามลำดับ วิธีเช็คสิทธิ์บัตรคนจนประจำเดือนธันวาคม 2563 สำหรับท่านที่รายได้น้อย วันนี้มาดูวิธีเช็คสิทธิ์บัตรคนจน ประจำเดือนธันวาคม 2563 โดยท่านจะได้รับเงินช่วยเหลืออะไรบ้าง ซึ่งแต่ละสิทธิ์จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่แตกต่างกันไป โดยจะมีวันไหนบ้างที่รัฐบาลจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีท่าน หรือหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 021092345 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.วิธีเช็คบัตรคนจนประจำเดือนธันวาคม 2563 หลังจากที่ทางกรมบัญชีกลางได้ทำการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาท โดยจะจ่ายให้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้มีรายได้น้อย ตามมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ ตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรม ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคน จำนวน 500 บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม 2563 โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับ 300 บาท บวก 500 บาท รวมเป็น 800 บาทต่อเดือน และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับ 200 บาท บวก 500 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อเดือน โดยในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมในวันที่ 1 ของเดือน และขอย้ำว่าวงเงินที่ได้รับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ การใช้จ่ายดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐ และเมื่อเร็วๆนี้ทางด้านรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย ที่เป็นโฆษกกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 โดยผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน จากเดิม 800 บาทต่อเดือน และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน โดยจะจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน สำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่มีสิทธิ์รับเพิ่มเติม ยังคงได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน ตามเดิม ในเดือนพฤศจิกายน 2563 กรมบัญชีกลางได้โอนเงินเบี้ยความพิการ เข้าบัญชีตามสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 สำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ทั้งนี้กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ 22 ของเดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลข 022706400 ในวันเวลาราชการ